สำหรับ รถที่เข้ามาน่าจะเป็น สถานีแบ่งปันนะครับในอำเภอเมืองสมุทรสาครท่านมาร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยก็ ขอขอบคุณท่านในอำเภอมาในโอกาสนี้ครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่าน นะครับ ไปเก็บขยะจากทางรถไฟเข้ามา เนาะเดี๋ยวจะมีเส้นทางต่างๆนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มาประกอบคืนแล้วมาประกอบ ไม่งั้นคนก็จะไม่รู้ว่า
ตากล้องจาก คุณปาริชาติ หลายๆส่วนก็ ถ้ากล่าวไม่ทั่วไป
ส่วนใหญ่ไม่ตรงสายหรอก
รอก่อนเนาะ
แล้วเดี๋ยวก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะ
ใครหิวนะก็มีน้ำอยู่ด้านหลัง ข้าวหมกไก่ครับ ไม่ใช่ข้าวหมกนะสวัสดีครับ ข้าวหมกไก่
ได้เหรอบางคนไม่ค่อยเห็นนะครับผมอยู่สมุทรสาครมา30 ปีนะครับไม่ใช่คน
LPN วันนี้ผมรู้สึก ต้องขอบคุณพี่น้องชาวเมียนมาในจังหวัดสมุทรสาครยังมีน้ำใจ นะครับมาช่วย กันไปสมุทรปราการบ้างไปแม่กลองบ้างนะครับอยู่ในอ่าวกอไก่ถ้าเราช่วยกันมันก็ทำให้อ่าวกอไก่ของเราสะอาด
ไม่ใช่พ่นน้ำนะคะ แต่พ่นลมหายใจ ทั้งหมดเนี้ยสัตว์ทั้งหมดเนี้ยหายใจด้วยอะไรคะ ใครรู้บ้าง
ဒီတက်
ขึ้นหายใจด้วยอะไรคะ
ဒီလာလို့ ဒီကရေသတ္တဝါတွေသူတို့
อย่างสร้างสรรค์ โอ้เป็นภาพที่ขับเคลื่อนนะครับเริ่มขับเคลื่อน ก็อาจจะขัดตกบกพร่องบ้างนะครับการประสานงานหน่วยงานราชการอะไรต่างๆก็ อยู่ในแผนงานอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งก็ จะลดตอนนะครับลดขั้นตอนในการที่สมุทรสาครเมืองสิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์ วันนี้ชื่อตอนช่วยคุณปู่ทะเล
ဟမ်ဟုတ်ကဲ့ရီလိုက်ရီလိုက်ကိုကားပေါ်မှာလူရေးအယောက်
กิจกรรมสุดรังสรรค์ดีๆแบบนี้สำหรับชาวสมุทรสาครของเรานะคะ บ้านเนี่ยแบบไม่
มันต้องมีมีดมาด้วย
ไม่
ไม้
ครับ
ซองบะหมี่สำเร็จรูป
ครับ
นะครับแล้วถุงพลาสติกอันนี้ มาแกนฝาสูบ
เออ
ปีนี่เล่
Hello, hello, one, two,
นี่เซ่
ต้อง ขอขอบคุณทางฟิตตี้ทีวีนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรม
ให้ขยะทะเลลดลงเนี่ยเราก็ต้องลดขยะจากต้นทางก็คือจากบกก็คือเริ่มที่ตัวเราทุกคนนั่นเองค่ะ
ဟုတ်ကဲ့တစ်ချက်လောက်တစ်ချက်လောက်တစ်ချက်လောက်ပြောပြမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့နော် ครับ สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
สถานีแบ่งปัน
တစ်ချက်လောက်တီးခံပြီးဆောက်ပေးပါ
ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการไข่เจียวและผัดหมี่โคราชของพวกเรา
Happy birthday to you ขอให้พี่เหมียวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวเฮงๆเหมือนขนมเปี๊ยะ
ต้อง ขอขอบคุณทางฟิตตี้ทีวีนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรม
ให้ขยะทะเลลดลงเนี่ยเราก็ต้องลดขยะจากต้นทางก็คือจากบกก็คือเริ่มที่ตัวเราทุกคนนั่นเองค่ะ
ဟုတ်ကဲ့တစ်ချက်လောက်တစ်ချက်လောက်တစ်ချက်လောက်ပြောပြမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့နော် ครับ สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
สถานีแบ่งปัน
တစ်ချက်လောက်တီးခံပြီးဆောက်ပေးပါ
ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการไข่เจียวและผัดหมี่โคราชของพวกเรา
Happy birthday to you ขอให้พี่เหมียวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวเฮงๆเหมือนขนมเปี๊ยะ
เปี้ยเลย
เนี่ยมัน
ข้าวหมกไก่ครับ ไม่ใช่ข้าวหมกนะสวัสดีครับ ข้าวหมกไก่
UAS นะครับ US นะครับ Urban Action สมุทรสาครนะครับซึ่งเป็น ผู้จัดแล้วก็ระดมทุกภาคส่วนมา เรารู้สึกว่าเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากพี่น้องแรงงานได้มาร่วมกิจกรรมกับเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากพื้นที่ในชุมชนท้องถิ่น นะครับเราจะมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเท่าที่เรามี เวลาเท่าที่เรามี connection เท่าที่ คนในสังคมไทยเห็นว่า พี่น้องแรงงานข้ามชาติ มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเราได้ครับ
ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า เราใช้ชื่อโครงการว่าสมุทรสาครเมืองสิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์เนี่ยชื่อตอนคุณปู่ทะเลนะครับกับภารกิจพิเศษก็คือเก็บขยะ 1 วัน 1 ตันนะครับเนื่องจากว่าสมุทรสาครเนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายนะครับแล้วก็มีประชากรหลายเชื้อชาติก็คือเรามีแรงงานข้ามชาติที่มาจากหลากหลายที่นะครับแล้วก็มีการสื่อสารที่อาจจะไม่เข้าใจกันเพราะว่าใช้คนละภาษาฉะนั้นเราพยายามนำบุคลากรเหล่านี้คนเหล่านี้นะครับให้มันมีส่วนร่วมสิ่งแวดล้อมในจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็เลยเกิดภาพวันนี้ขึ้นมานะครับก็คือเรารวบรวมแรงงานต่างชาติมา แรงงานต่างชาติเข้ามาเนี่ยวันนี้เนี่ยเกือบ 1,000 คนนะครับเพื่อมามีส่วนร่วมกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็อันนี้คือแรงบันดาลใจที่อยากให้เมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่มีสิ่งแวดล้อมที่สร้างสรรค์นะครับ